สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอ้ย อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เอาละฮะ ตาแรกนะครับ ได้เป็น Imposter เลยนะครับ ชื่อว่า Blue นะฮะ แต่ว่าสีชมพู <laughs> หลอกไปเนียนๆ หลอกไปเนียนๆ ปุ๊บ ไปแล้วหนึ่ง มีคนมาตรงนี้ เฮ้อ มีคนเจอครับ ที่ไหน เจอที่ไหน หูหู <laughs> เนียนตาม ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ ไม่มีใครเห็นอะไรเลยอ่ะ skip นะครับโหวตข้ามไปก่อน ไปแล้วหนึ่งครับ <laughs> เนียนๆไปหนึ่ง ต่อ ตรงนี้ของผม ยืนเนียนไว้ ยืนเนียนไว้ ตัดไฟนิดนึง cooldown เรียบร้อย มีใครอยู่แถวนี้ไหม น่าจะไปเปิดไฟกันหมดเลยแน่เลย อยู่นี้กันหมดครับ มาเปิดไฟกัน มีคนมาดีนะที่ไม่ไปกดเมื่อกี้ กำลังจะไปกดพอดีเลย ออกไปแล้ว ห้องแอดมินมีใครไหม สวย สวย <laughs> ไปอีกหนึ่ง เรียบร้อย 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 สวัสดีเพื่อน ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน จะได้แบบ มีคนบอกว่าอยู่กับเรา เรียบร้อย มาอีกหนึ่ง ยังไง ใครเจอ สีฟ้าเจอนะฮะ ฮู ฮู เนียน เนียน เขาถามอะไรถามด้วย สีส้ม <laughs> เฮ้ย เห็นได้ยังไง เห็นเราออกมาจากท่อ เขาเห็นเราออกจากท่อได้ยังไง จริงด้วยสีส้มอยู่ตอนที่เราออกมา <laughs> โหวตไปแล้วคนหนึ่งนะฮะ สีดำโหวตใครไม่รู้ 2 คนโหวตแล้วอะ โหวตผมแน่เลย อ่ะ skip ข้ามไปก่อน ข้าม ข้าม สีเหลืองโหวตผม ไม่ได้ละ ต้องรีบจัดการ เอ๊ะ แต่ว่าสีดำเขาสงสัยสีเหลืองนะฮะ ไม่ใช่สีเหลืองสิ สีส้ม สีดำเขาสงสัยสีส้ม เพราะฉะนั้นผมต้องจัดการสีดำใช่ไหม มันถึงจะเข้าท่ากว่า หาสีดำก่อน สวัสดีเพื่อน สีดำอยู่ไหน สีส้มอยู่นี่ สีน้ำเงินมาไอ้สีม่วงมาฮะมาตรงนี้ สีดำอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้ละเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนสักคนหนึ่ง สักคนหนึ่งก่อน มีไหมตรงนี้มี โอเค ทำเป็นดูกล้องดีกว่าทำเป็นดูกล้อง ยังไม่มีใครเจอนะฮะ เนี่ยเราอยู่ด้วยกันหมดเลยเห็นไหมอยู่ด้วยกันหมดเลยไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน สีดำอยู่นี่ สีดำมาคนเดียว <laughs> สีดำมาคนเดียว สีดำนี่ไง ผมว่าสีดำ ใช่ไหมหาพวกหาพวก เขาบอกว่าสีน้ำเงินนะฮะตามสีขาวอยู่ตลอด ผมเนียนโทษสีดำไป เราอยู่กัน4คนใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> เขามาทางเดียวกันกับที่ผมเจอล่างสีดำ โหวตไปแล้ว ทุกคนโหวตสีดำไป ใครยังไม่โหวตล่ะ สีดำยังไม่โหวต กำลังแก้ต่างให้ตัวเองอยู่ โหวตหมดแล้วฮะสีดำเรียบร้อยสีส้มยังเป็นตัวปริศนาอยู่นะฮะสีดำโทษมา ตามแผนเป๊ะๆ <laughs> เหลือกี่คนเนี่ยเหลืออีก4คนเชื่อได้เลยว่า3คนนี้เขาจะไม่ไปไหนแน่นอนเขาจะเกาะกลุ่มกัน ชัวร์เลยสีน้ำเงินเนี่ยตามสีขาวอยู่แล้วนะฮะเขาบอกจะตามไปเรื่อยๆสีส้มเนี่ยสงสัยเราด้วยสีดำด้วยนะฮะแต่ว่าเราชื่อบลูไง <laughs> ไปด้วยกันดิไปด้วยกัน ผมต้องปิด ออกซิเจนไปก่อน อีกคนหนึ่งอยู่นู้นใช่ไหม ไปก่อนเลยหนึ่ง ออกไปตรงนู้น อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงทางห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ครูดาวครูดาวครูดาว ชนะได้ไง <laughs> กะว่าจะไปเก็บอีกคนนึงนะฮะเพราะว่าเหลืออีก2คนถ้าเก็บอีกคนนึงก็คือชนะเลย แสดงว่ามีคนออกแน่เลยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ชนะมาได้ เนียนๆไป เอ้า โอ้โห2เกมวันนี้ ดวงมากับฆาตกร เดี๋ยวก่อน ปิดไฟก่อน ปิดไฟ ไปห้องไฟกัน ไปที่ห้องไฟกัน